ฟึฟยานอวกาศของคุณใกล้ถึงแล้ว ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดทำให้คุณสามารถเดินทางไปยังดาวเคราะห์ใดๆในระบบสุริยะของเราได้เร็วกว่าที่เคยเป็น และในที่สุดเราก็สามารถไปเที่ยวดาวเคราะห์ดวงอื่นได้อย่างปลอดภัยหายห่วง คุณสมัครไปทัวร์อวกาศ และตอนนี้คุณอยู่บนยานกับไกด์นักบินอวกาศ และผู้โดยสารอีกสองสามคน จุดเที่ยวแรก ดาวพุธ ดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะของเรา มันมีระยะทางเป็นหนึ่งส่วนสามของระยะทางของโลกกับดวงอาทิตย์ วิวที่นั่นต้องอลังการแน่ๆ ทันทีที่ยานของคุณลงจอดบนพื้นผิวแข็งของดาวเคราะห์หินนี้ คุณเห็นจักรวาลที่ไม่มีสิ้นสุด ดาวฤกษ์ ดาวหางที่เคลื่อนผ่านไป และดวงอาทิตย์ซึ่งใหญ่กว่าที่เราเห็นจากโลกถึงสามเท่า แถมไม่มีเมฆบดบังทัศนวิสัยด้วย มันไม่มีดวงจันทร์ ดาวพุธ และดาวศุกร์ไม่มีดาวบริวาร คุณพยายามเคลื่อนไหวแต่เนื่องจากชุดอวกาศและแรงโน้มถ่วงที่ลดลง คุณจึงรู้สึกเหมือนอยู่บนแทมโปลีนในหนังสโลโมชั่น มันไม่ปลอดภัยที่จะมาที่นี่ในระหว่างวัน ดาวพุธนั้นหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา ห้าสิบเก้า วันบนโลก แม้ว่าชุดอวกาศของคุณจะช่วยคุณปลอดภัย แต่อุณหภูมิที่นี่ก็สูงมาก ในระหว่างวันมันสูงได้ถึง สี่ร้อยสามสิบ องศา และเพราะมันไม่มีบรรยากาศไว้เก็บความร้อน ดังนั้นอุณหภูมิในตอนกลางคืนจึงลดลงได้ถึงลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ดาวพุธไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุด แม้ว่าจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดก็ตาม ดาวศุกร์อยู่ใกล้เป็นอันดับสอง แต่มันมีบรรยากาศรักษาความร้อนไว้ คุณปลอดภัยในชุดอวกาศพิเศษของคุณ แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องยากมากที่จะก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่รุนแรงเช่นนี้ ดังนั้นคุณต้องรีบแล้ว ดาวพุธมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าเพราะมีน้ำหนักน้อยกว่าโลก ซึ่งหมายความว่าแรงโน้มถ่วงบนดาวพุธทำให้ร่างกายของคุณมีน้ำหนักน้อยลง หากคุณหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมบนโลก คุณจะหนัก สิบเจ็ด กิโลกรัมบนดาวพุธ และคุณจะรู้สึกเบาขึ้น เร็วเข้า เราไม่มีเวลามากนะ คุณได้ยินเสียงไกด์ของคุณในชุดอวกาศ เขายืนอยู่ข้างคุณและชี้นิ้ว ดูทางซ้ายนี่สิ นั่นคือเหตุผลที่เรามาที่นี่ แคลอริสไง น่าทึ่งมาก ดาวพุธมีชั้นบรรยากาศบางเช่นนี้ จึงไม่มีอะไรปกป้องมันจากดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชนพื้นผิวของมันได้ มันเป็นดาวที่มีหลุมอุกกาบาตมากที่สุดในระบบสุริยะของเรา มันจึงทำให้คุณนึกถึงดวงจันทร์ และตอนนี้คุณก็อยู่ที่นั่นแล้ว คุณกำลังมองแคลอริส ซึ่งเป็นหลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะทั้งหมด มันก่อตัวขึ้นเมื่อเกือบ สี่พัน ล้านปีก่อน โดยวัตถุนี้มีความยาวอย่างน้อย เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร คุณสามารถมองเห็นภายในที่เป็นหิน ซึ่งเต็มไปด้วยรอยแตกลึกและสันเขาที่แหลม ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยภูเขาที่สูงที่สุดที่คุณสามารถพบได้บนดาวดวงนี้ มันสูงตระหง่านถึง สาม กิโลเมตรเหนือช่องลาวามากมาย ซึ่งพวกมันเคยมีพลังมาก่อน อีกด้านที่ซ่อนตัวอยู่จากดวงอาทิตย์มีน้ำแข็งเล็กๆเกาะอยู่ ซึ่งเป็นน้ำแข็งรูปแบบเดียวของที่นี่ แต่คุณไม่มีเวลาดูมัน ดาวพุธนั้นหยุดชั่วคราวก่อนที่คุณจะเคลื่อนที่ต่อไป ทันทีที่คุณรู้สึกสบายบนเรือ คุณก็เห็นไกด์เดินเข้ามาหาคุณ เราไม่สามารถหยุดบนดาวศุกร์ได้ เขาพูด บางทีอย่างน้อยเราอาจจะสามารถเข้าไปใกล้พื้นผิวได้หากไม่ต้องลงจอดและออกไปนอกยาน แต่วันนี้ลมแรงมาก โดยปกติแล้วจะมีความเร็วมากกว่า สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเล็กน้อย และพวกมันทำให้เมฆสีเหลืองสว่างหรือสีขาวของดาวเคราะห์เคลื่อนที่ตลอดเวลา ภูเขาไฟทำให้พื้นผิวดาวศุกร์เป็นแบบนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันคือลาวาหินบะซอลต์ที่แข็งตัว ดังนั้นมันจึงอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ดีที่สุดในการเยี่ยมชมอยู่ดี นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศที่หนาแน่นด้วย ขณะที่อยู่ในยานอวกาศ คุณได้รับวิดีโอคอลเกี่ยวกับระบบสื่อสารอวกาศพิเศษจากเพื่อนของคุณ เธอล่วงหน้าไปก่อนคุณเล็กน้อยและไปที่ดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวก๊าซยักษ์ ดังนั้นจึงไม่มีที่ใดให้คุณลงจอดได้ อีกทั้งแรงดันที่นั่นรุนแรงมาก มันบีบอัดแก๊สให้เป็นของเหลว ดังนั้นชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดีจึงสามารถบดขยี้ยานอวกาศโลหะใดๆก็ตามที่ผ่านเมฆหลากสีเข้าไป ประหนึ่งทำมาจากกระดาษ คนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่ใช้เวลาเดินทางไปแบบเช้าเย็นกลับเพื่อรับชมมันในยานอวกาศโดยถ่ายภาพจากด้านบน มันสุดยอดมากเพราะดาวเคราะห์ดวงนั้นเป็นเหมือนที่ที่มีแต่กระสุนลมพายุ และมีแสงออโรราที่สว่างที่สุดในระบบสุริยะทั้งหมด เพื่อนของคุณถึงขนาดเห็นจุดแดงใหญ่ด้วย มันเป็นพายุรูปวงรีขนาดยักษ์ที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา มันวิเศษมาก จุดแดงใหญ่นั้นใหญ่กว่าโลกสี่เท่า แต่ที่น่าชมมากที่สุดคือยูโรปา ดวงจันทร์ดวงที่หกของดาวพฤหัสบดี นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันยังมีอายุน้อยเพราะมีพื้นผิวที่เรียบและแทบไม่มีผลกระทบหนักจากใดๆก็ตาม ยูโรปาเป็นโลกของมหาสมุทรขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตซึ่งเรายังไม่ได้ค้นพบ พวกเขายังเสนอทัวร์ที่คุณสามารถค้นหาว่ามีอะไรรออยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาทึบ นักท่องเที่ยวต้องสวมชุดป้องกันพิเศษ เพราะยูโรปาได้รับรังสีจำนวนมากจากดาวพฤหัสบดี และนั่นคือ ไอ โอ ดวงจันทร์อีกดวงหนึ่งของดาวพฤหัสบดีซึ่งมีสีสันสวยงามที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันเป็นสถานที่ที่มีการระเบิดของภูเขาไฟมากกว่าโลกและมีภูเขาไฟที่ยังมีพลังมากที่สุดในระบบสุริยะของเรา ภูเขาไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกจาก สี่ร้อย ลูกสามารถปะทุได้ทุกเมื่อ แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีเป็นตัวกระตุ้นภูเขาไฟ มันบีบ ไอ โอ เหมือนลูกบอลยางและส่งผลต่อภูเขาไฟ คุณอยากอยู่ที่นั่นกับเธอ แต่ตอนนี้คุณกำลังไปยังตำแหน่งต่อไปของคุณ หลายวันผ่านไปและถึงจุดจุดหนึ่ง คุณเห็นโลกจากระยะไกล คุณรู้สึกคิดถึงบ้านหน่อยๆและคิดถึงเพื่อนและครอบครัวของคุณ แต่หลังจากนั้นคุณรู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นจุดหมายต่อไป ในที่สุดก็ถึงดาวเคราะห์สีแดง คุณได้ยินเสียงไกลๆจากยานอวกาศที่กำลังลงจอดบนพื้นผิวที่เป็นสนิม ทุกสิ่งรอบตัวของคุณเป็นเพียงทะเลทรายขนาดยักษ์ที่แห้งแล้ง ลมแรงจนพัดฝุ่นกระจายไปทั่ว นั่นคือวิธีการสร้างเนินทรายขนาดใหญ่ของเอเลี่ยนไงล่ะ และพายุกำลังจะมา พวกเขากล่าว หลายพันล้านปีก่อน ดาวอังคารมีน้ำที่เป็นของเหลวบนพื้นผิวของมัน มันมีทั้งทะเลสาบและแม่น้ำ หรืออาจจะมีแม้แต่สิ่งมีชีวิตอยู่รอบๆหรือข้างใน การหมุนรอบตัวเองของมันเอียงเล็กน้อย ดังนั้นดาวอังคารจึงมีฤดูกาลที่คล้ายคลึงกับฤดูกาลบนโลกของเรา ซีกโลกที่เอียงเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าคือฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน ส่วนซีกโลกที่ห่างออกไปจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ชั้นบรรยากาศบนดาวอังคารนั้นบางกว่าชั้นบรรยากาศของเรามาก ดังนั้นดาวเคราะห์จึงไม่สามารถดักจับความร้อนได้มากขนาดนั้นใกล้พื้นผิวของมัน ความกดอากาศบนดาวอังคารต่ำกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ประมาณ ห้าสิบ เท่า คุณมาถึงโรงแรมอวกาศ ในตอนนี้ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีโรงแรมดังกล่าว หากไปบนดาวเคราะห์ดวงอื่นคุณต้องนอนในยานอวกาศของคุณเพราะมันเอื้อต่อสภาวะที่ปลอดภัยเพียงพอให้ผู้คนอยู่ที่นั่นได้เป็นเวลานาน พนักงานที่โรงแรมนี้ดีมาก พวกเขาคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวเพราะดาวอังคารเป็นสถานที่ที่มีคนมาเที่ยวมากที่สุดในระบบสุริยะของเรา อาหารที่นี่อร่อยมากและคุณรอที่จะกินอาหารและนอนหลับที่นี่ไม่ไหวแล้ว วันรุ่งขึ้นคุณตื่นนอนในตอนเช้ามืดเพื่อเตรียมตัวไปเล่นสกีกับกลุ่มของคุณ วันบนดาวอังคารมีความยาวใกล้เคียงกับโลก หิมะนั้นตกทั้งคืน แต่เนื่องจากอากาศที่แห้งและความกดอากาศต่ำ หิมะจึงอยู่ได้ไม่นาน ดังนั้นคุณจึงต้องเสี่ยงโชคเอา ดาวอังคารมีภูเขาและหุบเขาที่น่าตื่นตาตื่นใจ และครอบน้ำแข็งนั้นก็ช่างหนาวเหน็บเสียเหลือเกิน เอาดูภูเขาไฟสิ วันรุ่งขึ้น เครื่องบินขนาดเล็กที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อส่งคุณไปทั่วดาวจะมารับคุณเพื่อเดินทางไปภูเขาไฟโอลิมปัส มันคือภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา มันอยู่เหนือพื้นผิวดาว ยี่สิบหก กิโลเมตร ซึ่งสูงกว่าเอเวอเรสต์ของเราถึง สาม เท่า คุณลงจอดที่ขอบด้านนอกของภูเขาไฟ ยอดเขาที่นั่นสูงมากจนดูเหมือนอยู่เหนือขอบฟ้า ในวันที่ สาม คุณไปเยี่ยมชมวาเลสมารินาริส หุบเขาอันโดดเด่นที่คุณเคยเห็นในรูปภาพเท่านั้น ความยาวของหุบเหวนั้นน่าทึ่งมาก มันยาวกว่าแกรนด์แคนยอนถึง ห้า เท่า และลึกกว่า สี่ เท่า จุดที่กว้างที่สุดมีระยะทาง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร คุณตัดสินใจใช้เวลา ห้า วันถัดไปในซีกโลกใต้ มีโรงแรมอีกแห่งที่นั่นที่คุณสามารถจองทริปวันเดียวไปยังภูเขาไฟที่ดับแล้วจำนวนมากในพื้นที่ได้ ทุกอย่างถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นที่มีเฉดสีต่างๆ เช่นสีแดง สีส้ม และสีน้ำตาลซึ่งมาจากสนิมเหล็ก แต่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยฝุ่นตลอดเวลา คุณถึงขนาดติดอยู่ในพายุครั้งหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถออกจากโรงแรมได้ทั้งวัน คุณมองไปที่ดวงอาทิตย์ซึ่งอยู่ไกลกว่าที่เราเห็นจากโลกเล็กน้อย คุณคิดถึงโลกที่ซึ่งคุณสามารถเดินไปรอบๆได้โดยไม่ต้องใส่ชุดพิเศษ สัมผัสสายลมที่สดชื่น ว่ายน้ำในมหาสมุทรหรือดื่มกาแฟกับคนที่คุณรัก มีอีกหนึ่งที่ที่ต้องดูให้ได้ก่อนกลับบ้าน การไปเที่ยวที่นี่อันตรายและซับซ้อนกว่าที่อื่น กลุ่มดาวหงส์ เคปเลอร์ สิบหก บี ดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์สองดวง และจริงๆแล้วมีดวงอาทิตย์ตกสองดวง ดังนั้นคุณจึงมีเงาสองเงา ดาวเคราะห์นี้ประกอบด้วยก๊าซและหิน ดังนั้นการลงจอดจึงเป็นเรื่องยาก แต่การผจญภัยครั้งใหม่กำลังรออยู่ และถึงเวลาออกเดินทางแล้ว